สวัสดีครับ เฮ้ยพี่เท่งรู้อย่าง Shopee มีลดใหญ่
รถ10 ล้อ รถบัส รถพ่วง
ลด 50%
เอ้ย
Shopee 11.11 Big Sale ลดสูงสุดกว่า 50% เฮ้ยเท่งน้องดูเนี่ย Shopee สั่งอะไรก็ส่ง
เออเหรอ
ส่งอะไรบ้างอ่ะ
ส่งฟันไม่มีขั้นตี
เฮ้ยส่งฟรีมีขั้นต่ำ
จะแพ้อยู่รูด
จะพูดอยู่แล้ว
เอ้ยตัวนี้ชอบผลจริงๆเลยชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงรายรู้จักดี
มาอีก
Shopee 11.11 Big Sale แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำทั่วไทย
ทำไรน้อง
เข้า Shopee ไง
เข้า Shopee ต้องเจอนี่
อะไรอ่ะ
นี่9 บาท
อุ้ยเจ็บจัง
นั่นไงถูกหลายสิบสิบเลย
เฮ้ย Shopee บ้าง
เอานี่ไง
อุ้ย
เจ็บ
ถูก
<laughs> นี่ไง9 บาท9 บาท
Shopee 11.11 Big Sale สินค้าราคาเริ่มต้นที่ 9 บาท
อะไรเท่ง
เอ้าก็ Shopee เขามีบริการเก็บเงินที่ปลายทาง
ก็บอกแล้วสั่งของที่ Shopee เขามีบริการเก็บเงินที่ปลายทาง
ดีดีดีอ้าวเฮ้ยพี่จ่ายเหรอ
จ่ายดิ
ดีเหมือนกันเห็นของของแล้วค่อยจ่าย ทำดีคิดดี Shopee
Shopee 11.11 Big Sale มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ
11.11 Big Sale ต้องที่ Shopee เฮ้ย Shopee 11.11 Big Sale ลดสูงสุดกว่า 50%
แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำทั่วไทย
ราคาเริ่มต้นที่ 9 บาท
ครับ ตามนี้
ช็อปเลยที่ Shopee